ครับผมนี่คือบูธ Great Wall Motor Great Wall Motor วันนี้นะฮะเป็นวันที่เปิดราคานะฮะของเจ้า POER SAHAR POER SAHAR เนี่ยฮะมันเป็นกระบะแบบพรีเมียมเลยนะฮะพรีเมียมแบบอัจฉริยะหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมา Bangkok Auto Salon แล้วก็เพิ่งจะขึ้นโรงเข้าโรงฉายไปแล้วนะฮะเรื่องของช่วงช่วงล่างเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการขับ วันนี้ราคาถือว่าใช้ได้ครับนะฮะถามผมเนี่ยบอกว่าใช้ได้ ราคาได้มี สอง รุ่นนะครับมีรุ่น Ultra คันนี้ราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน หนึ่งสามแปดเก้า นะครับแล้วอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Pro นะครับหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะครับคันนี้เป็นกระบะสี่ประตูที่ไม่ธรรมดานะความยาวเนี่ยห้าเมตรสี่สิบเซนฐานล้อหน้ากับหลังเนี่ยนะฮะสามเมตรห้าสิบเซนนั่นแปลว่าคุณแม่ที่เพิ่งยีผมเสร็จนะฮะเราพอขึ้นนั่งเนี่ยฮะบ้านเขาเนี่ยฮะก็จะมี เอส ยู วี เป็นปกติอยู่แล้ว แต่พอมาคันนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้น คุณแม่บางทีก็ไม่ต้องนั่งหน้ารถนะฮะนั่งประตูที่สองของกระบะ แต่ประตูที่สองของกระบะนะมันสามารถเบาะเนี่ยปรับเอนได้นี่ตามมาดูเลยครับในเบาะหลังเนี่ยนั่งสบายอย่างที่บอกว่าเมื่อคุณแม่นะฮะขึ้นมาอยู่เบาะหลังเนี่ยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนี่เห็นไหมกว้างเห็นไหมเข่าเนี่ยฮะเข่าพี่ที่เป็นช่างภาพอยู่ในภาพเนี่ยฮะเข่าจะห่างมากเลยเห็นไหมฮะนั่งแบบสบายนี่ขนาดมีเครื่องมือในการถ่ายทำเห็นไหมเห็นไหมดูเขาเอนหลังเห็นไหมครับนี่คือโจทย์ตัวอย่างของการสบายเบาะเนี่ยนะฮะเบาะตัวนู้นกับเบาะตัวนี้ห่างกันเห็นไหมครับห่างกันก็คือเบาะตัวนั้นนะฮะพับเอนได้สุดเลยนะฮะเบาะตัวนี้ยังตั้งอยู่ นี่คือความสบายของเจ้า POER SAHAR นะฮะขอบคุณพี่ช่างภาพด้วยที่ที่เป็นตัวอย่างให้นี่คือความสบายนะฮะคือความสบายนะฮะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในในความสบายความเป็นพรีเมียมนะฮะเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะฮะอันนี้ใส่ร่มได้ นะครับใส่ร่มแล้วก็อันนี้ปิดได้นะฮะมีตัวรัดตรงนี้ นะครับนี่และนี่คือความสบายของเบาะหลังนะครับ ก็แปลว่าเจ้าประตูหน้านะครับ ประตูหน้าประตูหลังนี่เสียงปิดแบบโอ้โหรถแบบยุโรปจ๋าเลยนะฮะประตูหน้า เนี่ยครับ เรื่องของการปรับเบาะนะฮะเรื่องของความเป็นพรีเมียมของกระบะในราคาล้านสี่มีทอนเนี่ยนะฮะ ทอนหมื่นสองพันบาทนะฮะล้านสี่มีทอนล้านสี่มีทอนเนี่ยมันมีความครบทุกอย่างเลยนะครับพี่แท้งห้าร้อยมีอะไรเนี่ยเขามีหมดเลยตัดครึ่งแท้งห้าร้อยมาแต่สิ่งที่ตัดครึ่งมาเนี่ยนะฮะยังไม่พอก็แปลว่าอย่างที่บอกอะนะครับเอา เนี่ยบันไดมาครบนะฮะกระบะนะครับ ถามว่าส่วนต่างระหว่าง หนึ่งหนึ่งแปดเก้า กับ หนึ่งสามแปดเก้า ต่างกันตรงไหน แน่นอนครับคันนี้มี diff lock หลังและ diff lock หน้านะครับคันที่เป็น Pro นะฮะราคาย่อมมา สองแสน ไม่มี diff lock หน้า แล้วก็ฝาท้ายครับ ฝาท้ายเสน่ห์ของเจ้า Ultra เนี่ย ฝาท้ายนะครับ นี่ ฝาท้ายของ Ultra นี่คือลิขสิทธิ์ของ Ultra นะครับ นี่ <laughs> นี่ นี่คือถ้าเปิดแบบนี้เปิดแบบ Pro นะครับหนึ่งหนึ่งแปดเก้าเปิดแบบนี้นะครับหนึ่งสามแปดเก้าเปิดเป็นตู้กับข้าวได้อ่า นะครับนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะเราทราบเรื่องของราคานั้นราคาขนาดนี้ถามว่าไปต่อได้ไหมนะครับไปต่อได้เนื่องจากกระบะของเมืองไทยในตลาดเนี่ยก็ราคาหนึ่งล้านสามโดยปกติบวกลบก็แล้วแต่นะครับแต่คันนี้เติมความเป็นพรีเมียมก็คือล้านสี่มีทอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับคันนี้ถ้ามองถึงความลำบากเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ลำบากหรอกโจทย์ของเครื่องยนต์โจทย์ของมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะตัวเลขแรงม้าเนี่ยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดเนี่ยมากกว่าหกร้อยนิวตันเมตรนะครับนั่นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อแรงม้าเยอะแรงบิดเยอะต้องกินน้ำมันใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ถ้ารู้จักขับนะฮะถังน้ำมันเจ็ดสิบห้าลิตรเนี่ยผมขับอยู่นะครับก็จะได้เจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับแล้วก็วิ่งไปหกร้อยกิโลเมตรจริงนะครับก็จะเหลืออีกร้อยหนึ่งเราก็จะเติมน้ำมันทุกๆหกร้อยกิโลเมตรอันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในโหมดโหมดของ Eco นะครับแล้วถ้าถ้าใช้โหมดของ normal ขับด้วยเร็วความเร็วนี่คือต้องเป็นความเร็วที่ผิดกฎหมายเลยนะเป็นความเร็วที่มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบต้องไปหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะเขาถึงจะลงมาอยู่ที่ แปดถึงเก้า นะครับถ้าชีวิตประจำวันขับแบบนุ่มสบายเลยหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปกตินะครับนั้นคันนี้ก็จะอยู่ที่ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรอันนั้นต้องขับเป็นนะ <laughs> ขับเป็นคือคันเร่งเนี่ยอย่าไปหลงเสน่ห์ในเรื่องของความแรงนะครับต้องขับด้วยความสบายเป็นรถที่ยาวมากเป็นรถที่กว้างมากความสูงเนี่ยนะครับเมตรเก้าสิบเซน เป็นความสูงเรียกว่าเต็มพิกัดในการที่จะขึ้นตึกลงตึกขึ้นห้างสรรพสินค้านะฮะลอดใต้สะพานนั้นเมตรเก้าสิบเนี่ยถือว่าอันนี้ถ้าใส่แหลกนะฮะมีข้างบนเนี่ยก็จะไม่รอดแล้วในการที่ไปเข้าตึกเตี้ยๆนะครับแล้วก็วงเลี้ยวเองเนี่ยเรามองว่าฐานล้อเมื่อมันยาวสามเมตรห้าสิบเซนแล้วเนี่ยฐานล้อเลี้ยวเนี่ยถามว่ากว้างไหมคำตอบคือไม่กว้างนะครับถือว่าใกล้เคียงกับแท้งห้าร้อยนั่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับกระบะที่ยาวกระบะที่นั่งสบายนะครับกระบะที่มีความครบครัน อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะแล้วครั้งก่อนผมไปที่เฉินตูนะครับไปที่ฉงชิ่งนะฮะได้ขับเจ้ากระบะนะครับได้ขับแล้วก็ตัวนี้คันหนึ่งก็นี่เป็นแท้งเจ็ดร้อยนะครับอันนี้ก็ขับแต่อันนี้ก็ถือว่าบ้านเราเนี่ยมาเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเรียกว่า beyond เลยนะครับถือว่าล้ำสุดนะฮะแต่ทีนี้กระบะที่เราสัมผัสได้ Made Thailand นะครับแล้ว Made Thailand มานี่ฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสามารถที่ครอบครองก็เป็นเจ้าของได้วันนี้ถ้ามีคำถามว่าเครื่องดีเซลเมื่อไหร่จะมาตอนนี้กำลังศึกษารายผลิตนะฮะกำลังศึกษาความเป็นไปได้กำลังศึกษาเรื่องของราคาด้วยนั่นแปลว่าจากนี้ไปถ้าเกิดจะรอดีเซลเนี่ยผมว่าปีหน้าก็คงยังไม่ได้เห็นหรอกครับแต่ถ้าต้องการความเป็นพรีเมียมสบายนะครับแล้วก็อัจฉริยะถึงเรื่องเครื่องยนต์นะครับถึงเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้าถึงระบบไฮบริดแท้นะครับอย่างที่เทปเก่าเราเห็นใต้ท้องมาแล้วว่าระบบส่งกำลังของเขาเนี่ยมีระบบไฮบริดมาช่วยก็ต้องติดตามดูครับว่าเจ้า POER ที่ซื้อเสร็จปุ๊บมีกระจังหน้าของแท้งห้าร้อยมานะครับถ้าถ้ารู้สึกว่ากระจังหน้ามันจะเป็นรูปหยดน้ำใหญ่ๆเนี่ยแท้งห้าร้อยมาใส่นี่เป๊ะมากเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับในบูธของ Great Wall Motor นะครับคันนี้มีราคาเรียบร้อยก็คือ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ